วันนี้เนี่ยเราหยิบคำถามจากน้องๆมาหนึ่งข้อเรียบร้อย
ค่ะ
ข้อแรกเลยนะครับผมนักเรียนเทียบเท่าชั้นม หก คืออะไร
อ่า
เอ อ
นักเรียนเทียบเท่าชั้นม หก นะคะก็คือนักเรียนที่อยู่ในด้านสายอาชีพ
อืม
ประกาศนียบัตรต่างๆอาชีวะ ปวช
อ่าฮะ
หรือกศน นั่นเองค่ะมาต่อกับคำถามที่บอกว่านักเรียนเทียบเท่าเนี่ย
ครับผม
ปวชหรือกศน
เออ
สามารถสมัครสอบ Admissions ได้ไหม
น้องๆที่เรียนปวช กศน หรือว่าเรียนเทียบเท่าเนี่ยสามารถสมัครสอบ
ค่ะ
Admission ได้ทุกคนครับ
เน่ใช่แล้วค่ะเพราะว่าสนามสอบ Admissions นะคะเป็นสนามสอบที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนค่ะแต่ว่าทุกคนก็ต้องมีคะแนนสอบครบด้วยนะคะ
ครับผม เรื่องของรับตรงเนี่ยน้องๆก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกันนะครับผมเข้าไปดูเกณฑ์ของต่างๆกันได้ในระเบียบการของการสมัครสอบนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาบอกอยู่ว่ารับนักเรียนเทียบเท่าแปลว่าปวช
ค่ะ ค่ะ
ปวส อาชีวะ กศน สามารถสมัครได้เช่นเดียวกันครับ
ส่วนเกณฑ์การคัดเลือกค่ะก็เป็นไปตามที่โครงการนั้นๆกำหนดค่ะ
ครับ คำถามต่อมานะครับสายอาชีพหรือเทียบเท่าสามารถสมัครสอบ โอเน็ต แกด แพด เก้า วิชาสามัญได้หรือไม่
สำหรับการสอบแกดแผนและเก้าวิชาสามัญนะคะทุกคนสามารถสมัครสอบได้ค่ะไม่ว่าจะอยู่ม
ครับ ได้
สี่ ม ห้า ม หก หรือจบม หก ไปแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะซึ่งสามารถดูไปตามวันที่เขาแบบเปิดรับสมัครนั่นแหละ
ครับผม ใช่แล้วแหละครับผมในส่วนของ
อืม
โอเน็ต นะครับผมก็ศึกษาให้ดีเพราะว่า โอเน็ต เนี่ยสอบเฉพาะในปีการศึกษาของเราเท่านั้น
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดว่าอยู่ในสายสามัญโรงเรียนเขาจะสมัครให้แต่ถ้าอยู่สายอาชีพปวช
ค่ะ
ปวสเนี่ยพวกเราต้องไปสมัครกันเองนะครับ
โอเน็ตนะคะจะเปิดรับสมัครประมาณวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้สำหรับนักเรียนเทียบเท่านั่นเอง
ครับ ครับผมส่วนใครยังมีคำถามอีกเรายังไม่เคยหาคำตอบมาให้เลยส่งคำถามมาถามกันได้ในแฟนเพจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook ของเรา Admissions by TruePlookpanya นะครับหรือว่าสะดวก ไลน์ มากกว่า แอดเลยครับ
อืม
at admissions true แล้วก็พิมพ์คำถามมาให้เราได้เลยครับ
พวกเราจะตอบแน่นอนนะคะเพราะพวกเราไม่ใช่พี่วีนะพี่วีชอบดองแชทวันนี้นะคะแน่นอนค่ะช่วงท้ายของรายการพี่ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากกันด้วยนะคะกับ่สามวิธีอ่านหนังสือให้จำขึ้นใจแถมสุขภาพไม่พังค่ะ
ใช ถ้าเกิดว่าเราอ่านเยอะๆจำได้เยอะๆแต่สุขภาพเราพังเนี่ยอันนี้ก็ไม่คุ้มค่านะฮะต้องไม่เสียเสียเวลาเสียเงินรักษาทีหลังซะอีก
อ่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะดังนั้นเรามาดูวิธีแรกกันเลยค่ะต้องอ่านเมื่อร่างกายพร้อมนะคะอย่าไปอ่านค่ะเวลาที่เราง่วงเวลาที่โอ้โหไม่สบายร่างกายไม่พร้อมเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยปวดหัวมึนอ่านไม่รู้เรื่อง
เนอะ ครับผม ครับ อืม อืม ใช่ เออ
เออ
นอกจากนั้นนะครับผมสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเราก็ต้องพร้อมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ปิดมือถือ
อุ้ยทำยากจังเลย
เปิด Airplane Mode ก็ยังได้นะฮะเปิด
อ่ะเอาก็ได้ก็ได้อ่ะ
Airplane Mode ไว้ หรือว่านะฮะปิดโทรทัศน์ปิดคอมพิวเตอร์เพราะว่าการที่เราทำหลายๆอย่างพร้อมกันหรือว่า multitasking เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่มีสมาธิทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างหนึ่งในเวลาเดียวกัน
ค่ะ อืม และเรื่องสุดท้ายนะคะนั่นก็คืออยากจะให้น้องๆเนี่ยเน้นอ่านที่คุณครูเนี่ยเขาเคยบอกไว้
ครับผม
และพอเราอ่านตรงนั้นนะคะก็ต้องเกิดคำถามกับตัวเองนะว่าเอ๊ะ
อ่ะ
เอ๊ะเราอ่านไปเพื่ออะไรคำตอบข้อนี้มันคืออะไร
อ่าฮะ
แล้วเราก็อ่านเพื่อหาคำตอบข้อนั้นค่ะ
อืม
เพราะว่าการที่เราได้อ่านเพื่อหาคำตอบเนี่ยจะทำให้เราสนุกแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วย
อ่าฮะ อืม
พออ่านแล้วเจอคำตอบปุ๊บเราก็สามารถที่จะทบทวนหลาย
ใช่
ๆ ครั้งนะเพื่อทำความเข้าใจได้ค่ะ
ครับผม ใช่แล้วนะครับผมการท่องเนื้อหาหรือว่าการเขียนเนื้อหาด้วยตัวเราเองเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้เราเนี่ยจดจำเนื้อหาต่างๆได้นานแล้วก็ได้เยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีเวลานะครับผมเอาข้อสอบเก่ามาตั้งเอาไว้เลยแล้วก็ไล่ทำไปเพราะว่าถ้าเกิดทำข้อสอบเก่าๆเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยอุดรอยรั่วข้อมูลต่างๆที่เรายังตกหล่นไปได้ด้วย
ใช่ อืม และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะคะ ก็คืออย่าหักโหมอ่านหนังสือมากจนเกินไปค่ะเพราะว่าถ้าเรานอนดึกนะคะ
อืมใช่
จะทำให้ฮอร์โมนเนี่ยไม่หลั่ง
ครับผม
ทำให้ร่างกายไม่เจริญเติบโตนะคะ และจะทำให้เรานะคะอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องดังนั้นค่ะ สุขภาพมาก่อนนะคะ
ครับผมการนอนดึกเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเครียดด้วยเวลาอ่านหนังสือถูกไหม
อืม
เราไม่มีเวลาเรามาอ่านดึกๆอย่างนี้เนี่ยพอเครียดแล้วเซโรโทนินหรือว่าฮอร์โมนตัวนี้มันก็จะหลั่งมันคือฮอร์โมนความเครียด
ค่ะ อ๋อ
เออพอเราเครียดแล้วเรานอนไม่หลับเราทำอะไรก็ไม่ดีนอกจากนั้นเนี่ยยังทำให้เราเนี่ยเป็นโรคอ้วนได้ด้วยเพราะอะไรรู้ไหมพอเราเครียดมากๆร่างกายเราต้องการของของหวานเติมเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเราหายเครียด
พี่นัตตี้ไม่ค่อยรู้จักอะไรแบบนี้เท่าไหร่
พอกินของหวานเข้าไปเยอะๆเราก็สะสมน้ำน้ำตาล
อืม
น้ำตาลมันก็กลายเป็นพุง
<laughs>
ทำให้เราเนี่ยเสียสุขภาพในอนาคตเป็นโรคอ้วนอะไรต่างๆตามมาได้
พี่วีทำไมจะต้องชี้มาทางนี้ด้วยคะ
เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าฝากไว้ละกันนะคะสำหรับ สาม วิธีในวันนี้ที่พี่นำมาบอกค่ะ